คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจะสัญญาหรือยัง ครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจุ่ม official ครับพี่น้อง
วัดเราเตรียมไว้แล้วเนี่ยเอาเข้ามาดิเนี่ย
เอา มันยังคือคืนทางไง
โอ้จ๋า
เย่
ตลก
เออเพิ่นมาส้มเสี้ยวน้ำหมูตู่เพิ่นมาเศร้าห่ม
จ้า
เออ
ไอ้เราเป็นนี่ยังพระเอกบอกล่ำบอก
เอา พระเอกตัวนี้จังเสีย
มารอแท้เย็นเย็นตลกก็พูดพระเอก
พระเอกก็รอแท้
พระเอกจังไหนเราเป็นคนไหวเราแต่งหน้า
แน่
โอ
คนอยากกะสร้าง้
จู
ยคน
รอบ
เออ
ว่าอย่างมารอแท้
เอา
ตลกกะรอพระเอก
มานี่
เอา
กะรอ
รอไปแต่คนไหวไปแล้ว
เอ อตลก
บ่
เนาะ
ตลกมา
ขอยบ่มากพระเอกขอยมากตลกแล้วเมื่อเนี่ย
แต่งไหว นานเห็นบ่
งาน
มากตลกมากตลก
การที่ได้เห็นมากลงเจ้า
ง่ายหรอกเรา
เออ
เออ
จักสิฮอดบ่บ่จังไรจังไรฝน
เอาแก้วไม่กินเรา
เอา
เศร้าตัวกับ
ตลกเขี้ยวหมากได้ยัย
ตลกเขี้ยวหมากกะซ่ามากตลก
จี้
มากรถว่าบริเสียอันนั้นหรอก
คอนไว้กับมาคือกันให้คือกันพระเอกหมอลำนั่นเอาเกี้ยวไม่แน่เกี้ยว
เออชีวิตหมอลำฝนตก
เออนี่ล่ะชีวิตหมอลำมีกรรมบ่สิ้น
เออ
พระเอกก็รอแท้
เอาขันบ่รอเขาสิได้เป็นพระเอกบ่เนาะใหญ่เจ้าก็จ้างเว้า
พระเอกก็รอตลก หมอพระเอกก็รอฟ้าลอยเยซู
พวกผมเคยเป็นนางเอกคือกันน่ะ
เจ้าว่ามันเบิดเงินไปจักบาทนั่น
นางเอกหนังบู
พระเอกก็รอ
หยังเบิดเงินหยัง
เงินปาดหน้ามันเลย
เอามาพี่เจ้านั่น
เออ
ไอ้ตลก
เออ
ลกหมากมาพี่
เดี๋ยวข่อยอันยับพูดให้เขาเจ้าก่อน
เกี่ยวหมากไว้ถ่ายยังไงก็ไม่ได้เรียนลงเมื่อนี่
เออ
ได้ละละเงินค่าตัวเอา
เอานี่นั่ง เดี๋ยวดอกนั้นมันตุ่มข้างใต้
เออ ได้บ่ได้กระช่างเถอะยายเบิกล่วงหน้าแล้วอย่างนี้
ฮะ
เออแต่ขนาดพระท่านลำนะแจ๊ก
ปานดังพระเอกมารอเถอะ
เงินมาแต่ขนาดพระท่านลำนี่
ตัวมานั่งเนี่ยพระเอกมาล่ำ
เออ
อันนี้เด้
บัวตัวอันนั้นเจ้าแม่ปิกนิกเจ้าแม่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่เด้
เออ
ว่านี่เทดอกซะก่อนมันทุ่มดาก
ลำบ่ลำ
ตลกอย่าง
กะสร้างนะก็คือว่ากินค่าตัวเตรียมแล้วนะ
เอาตลกดีเนาะ
เขาบอกดีคักเนี่ย
มันดีเป็นตลกดีเนาะ
เอามาพร้อมเพศน่ะสิโอนเงินให้
เออ นั่น
วิมาตับตับปอดเขาเจ้าบ้านนี่
ว้าย
โอ้ยกูอยากมารับจะสิบมือได้บ้านนี่เนาะ
เออ มีบานเนี่ย
เอาตลกแต่ว่าทำไม
ไปร่ำให้เพิ่นเจ้าไปร่ำให้เพิ่นฟรีเด้อพี่
เอาล่ำอยู่นี่
เออ
วางจัน
เราคอยจิตบ้าพอพระเอกกับมาบ้านนี้
อ๋อเอาแต่ตีบกับพ่อแล้วเนาะ
เออ <laughs>
เดี๋ยวพอพระเอกกับมา
เอาอันนี้กูมันอันนี้กูมันครับ
พอไปเลย กูมานี่น่ะ
เอากูบ้านบ่
กูไปเอกน้อย
พระเอกน้อย
ล่ำเรื่องหยังนี่
อันทุบหอยไหม
<laughs> เอาตอนทุ่มหอยเลยจี
บ่มีทุบหอยเห็นบ่
โอ้ยคุณรู้นางหวานบ่
ทุบตอนนี้ได้ทุบ
เออทุ่มหอยตอนนี้เฮ้ย
ลำเลียงเท่ากำกระดำตอนเราจูดบังไฟเห็นไหม
เออว่าไป
โอ้ยลองเพลงเท่ากำกระดำให้จักเพลงได้ด้วยหัน
ทุบตัวทุบหอยตัว
เออ
หอยอยู่ใส่
ทุ่มไปแท้
อันพระเอกขึ้นอย่างพระเอกอีหลีบ่นี่
เอาพระเอก
เออ
เจ้าเป็นยังก่อนนี่ได้นั่น
ตลกต้นนี่
เออ
ตลกของหัก
โอ้เนี่ยไม่วางฉัน
เออ
เดี๋ยวมึงก็เลยได้โฮมบาทเลยบ่ได้มานั่งอยู่นี่
ท่านโลหัก
เอานี่เด้อันนึง
หั่น
เออนางโลด
เอา
มาเนี่ย
คนสวยเนาะใส่กัน
นี่นั่ง
ไปปักตะไคร้ในเย่เร็ว
ให้ยืมนี่
ความเลยบาดนี้
ๆมี
ให้ก้างกูนี่นี่บ่ได้ให้เอาไปนี่
เออในเมี่ยงกะสินนี่ท่วมแล้ว
ว่าเอาไปดอก ว่าเอาไปดอกว่า
เอาไปแน่เย็นน้ำหาเอา
เออ
มันยามมาล่ำเศร้าแล้วห่มจักไปอยู่ป่าอยู่ข้าพุ่นมัน
กินระบเรานั่น
ใช่ล่ะ
ลิ้นไปให้บ่ได้ให้ไปคว้างแก้วเด้อเรานั่น
เออ
ใช่ล่ะ
มา
ฮะ คือว่ามีอะไรสด
สิพากันไปเฮ็ดหยังเกาะช่วงปิดวง
ไปอาหารทะเล
ที่
อาหารทะเล
ไล่ไปตั้งแต่เท่าไปละ
บ้านเจ้า
เจ้ไม่ยังสัน
เข้าจังไหน
ไม่ยังกัน
หอยแข้ง
เออ
เจ้
ตัวเนาะมันยังแมนอาหารทะเลมันจะมีกุ้งทะเลปลาทะเลเด้
ว่าน้อง
เออ
กั้งแม่ ชม มีหยังเอ็ดดี้ของสด
เออ
สั่งได้เลย
เออ
เออ
นะครับพี่น้องคือว่า อุดหนุนจนเจียกันในช่วงหมอลำปิดวง
เออ เออ
เข้ากะทำมาหากินซอยกัน
สิไปเป็นลูกจ้างนี่ดิ
ไปเป็นลูกจ้าง
ฮะ
สิไปเป็นลูกจ้าง
นี่ตีเท่าแก่
เออเฒ่าแก่ลงอาหารทะเล
โอ
สิ้ลงตลาดมาต่อไป
เออ
ว่านี่เดี๋ยวลูกน้องไปยกใส่
มันละเท่าไรแสกตกลงราคากัน
150นั่นกูต่ออยู่นี่ กูต่อเหรียญ
เออ ไอ้มันนั่นแล้วนั่นตะวันยังเว้ากันบ่หัน
เจ้าเขาจะเขานัดกันแล้วเขาจะไปเป็นพ่อค้าพ่อขาย
เออ
เออ
มึงคิดดีล่ะแม่นบ่
จังมากูล่องไปเมืองขันบ่คือกูหนี้แต่เมืองแรก
เออ
ไม่
มึงคิดดีแล้วแม่นบ่
กูแจ้งหูจักทางมาบ้านก็แล้วกันละ
เออมึงถามกูไปหยังกูไปนั่งเฮ็ดคลิปเดียวซื่อๆกูก็ได้ไปแบกกุ้งทะเลขายทะเลนำอยู่
เอากะจำสันลาคนเฮามันต้องช่วยกันทำมาหากิน
ต้องเดี๋ยวน้องเอ๋ย
เออ
แต่พระแต่เนียนเพิ่นก็ยังช่วยกันทำมาหากิน
เอาทำมาหากินแบบใด
ฮะยามมื้อเช้าเนี่ยญาติกันออกจากวัดบ่เห็นติเกิบเขาบ่ใส่
ย่านหาที่แตกไม่ได้ไปบินบาตต้นนั้น
<laughs> อยากตายจิ อุบักบาปเว้ย
บ่แม่นติชื่อของสงฆ์คือ
ด
เออี
เว้าสองสามคนก็ได้กินข้าวแล้วได้เงินเป็น500 600ขี่รถฟอร์จูเนอร์พุ่น
เออ
ว่าเลี้ยงพระอันองค์เพิ่นพอดีพุ่นดอกว่า
เออ
บ่แม่นองค์800ล้าน
เรียกก็ชื่อไปโลดแต่พระเพิ่นยังปันบักคาลาหรอก
เออนั่น
เออ
เออ
เห็นมองซั่นแล้ว
<laughs>
เพิ่นบ่ได้นั่น
ว่าเด่นคือสายแต่ว่า 3G
เพิ่นทำความว่าเพิ่นเขาเจ้าเอิ้นหมุนเวียนทรัพยากรในวัด
เออ
เขาเอิ้นแบบว่าทุนระยะยาวสินะ
เออมันออกมันหลายโพด
เนี่ย
มันหลายพอเขาก็ต้อง คันเฮาเงินไปเขาสิมาฟอกเงินเด้พี่
เออ
เขาต้องหมุนเวียนออกหมุนเวียนออกก็บ่เฮ็ดหมอลำได้เพิ่นเฮ็ดล่ะเด้เพิ่น
เออ
เนี่ย
เออ
เฮ็ดบ่ได้ซื่อ
เออ
แต่ย่างขึ้นมาย่างมาเช้าโอ้ยแดน
ไม่
เอา
เซอร์ขนาดนี้พากันไปเต้นเชิญว่า ยังไง
เอา คันเพิ่นเฮ็ดอันคณะหมอลำเพิ่นก็สิร้องเพลงในบักแก่เท่านั้นล่ะเว้ย
ที่นี่ดิ
เอา
ที่นี่สัจจะ
สนิทมาแก
นั่นน่ะก็คือถ้ามาหากินช่วงปิดวงในระยะเวลา3 เดือน
เออ
เขาสิมานอนนิ่งดูได้บ่ได้เด้ซุมื้อแม่นสมัยเงินสมัยค่
เออ
เออ
ำสมัยเงินสมัยค่ำสมัยใส่เงินใส่ค่ำยอกออกบ้านนี่เสียรวดบ่หน่อยก็หลาย
เออ คณะใดปิดก็สร้างครับหมอลำลุ่มลูกบ่ปิดนะครับทำบุญร้อยวันหาคุณลุงหาอีกเออ
วันต่อไป
นั่น
หาอีกแล้วกูพ่อจะงานหา
นั่นหา
จะเป็นจังไหน กูอยู่ไกลกูอยู่ไกลไป
เอา
งานหา
ได้ก็หากูพ่อ
เอองานหากูก็บ่เสียใจทองงานยกดอก
เออ
เนาะ
เอาหมอลำใหม่เฮาก็ต้องฆ่าตัวเนาะ
แต่ว่ามันจำเป็นเนี่ยหัวหน้าวงมันเป็นสิเบิดทุกคนบ่
มันเป็นธรรมเนียมของหมอลำดอก
โอ้เต้เขาเฮ็
เออ
กูบ่มีโยกจักเที่ยเลยล่ะกูมีแต่งานซอย
ดมา โอ้ยอย่าเบา อย่าเบานั่นล่ะเขาเอิ้นยกบักห่ามึง
ว่าแม่น อันยกอันแม่ที่ยกอันนั้นอันนี้ช่วยแม่
โอ
ยก้ลังช่วยแม่งานยกแม่
โอ้โอ้โอ้งานยกว่า
เออ
เออ
มันยกเอาเงินเบิดไปกินผู้เดียวนี่
ว่าแล้ว ยกลังช่วยกูแน่ยกนี่ช่วยกูแน่สั่น
อย่ายกถอโดนเทียมี
เออ
ว่าแม่นเอาเดียนนี้เดียนนี้มาร่วมกันเป็นเจ็ดงานยกเที่ยวเดียวว่าแม่นเรื่องสั่น
เออ
เรื่องนี้มันก็หาข้ามกันเด้คน
บ่แต่งเถาะแต่งเถาะ
อย่างย่ำไหนก็ได้ตัว